เมื่อวันเสาร์ที่ 1 เมษายนที่ผ่านมาหลักสูตรการบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูงของสมาคมวปอ.จัดกิจกรรมมหกรรมกีฬา สวปอมส 2560 เพื่อสานสัมพันธ์ความคิดถึงความสามัคคีรวมใจพี่น้องมส.ตั้งแต่รุ่น 1 ถึงรุ่น 8 ณ อาคารกีฬาเวท 2 ศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดงโดยทางด้านนายกสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรพลเอกจรัญ กุลวณิชประธานในพิธีกล่าวถึงวัตถุประสงค์การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ว่าเพื่อเป็นการสร้างความสามัคคีร่วมกันของนักศึกษาทั้ง 8 รุ่นด้วยบรรยากาศที่สนุกสนานและเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในขณะที่ทางผู้อำนวยการหลักสูตรพลเอกดร.มารุต ปัจโชตสิงห์ระบุว่ากิจกรรมในครั้งนี้เป็นตัวช่วยกระชับความสัมพันธ์ระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องได้เป็นอย่างดีและคาดว่าจะดำเนินการจัดกิจกรรมนี้อีกในปีต่อไป
นักศึกษาของเราทุกๆรุ่นเนี่ยมีอายุต่างกัน ตั้งแต่หนุ่มสาวไปจนแก่เฒ่า ก็จะพยายามจัดกีฬาอะไรที่ ไม่เป็นอันตราย แล้วก็สนุกสนานได้พละกำลังสร้างความสามัคคี อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของความสามัคคีนะครับ ซึ่งคิดว่าคนไทยควรจะต้องมี แล้วก็สร้างความสามัคคีจากกลุ่มเล็กๆเนี่ยไปสู่ความสามัคคีของชาติบ้านเมืองต่อไปข้างหน้าตามประโยชน์ให้ชาติบ้านเมืองครับช่วยกันเรามีผู้นำประเทศคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทำตัวอย่างให้ดูแล้ว เราก็ควรจะเจริญรอยตามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย
เรามีทั้งหมด 8 กลุ่มด้วยกันก็ กลุ่มหนึ่งก็เรียกว่ากลุ่มราชสีห์ นะครับ ก็ระหว่าง ราชสีห์กลุ่มที่ 1 รุ่นที่ 1 จนถึงรุ่นที่ 8 ก็อยู่กลุ่มเดียวกัน เช่นเนี้ยจนถึงกุญชรศึก ก็1ถึง8เหมือนกัน ไม่ได้เป็นการแข่งขันระหว่างรุ่นเป็นการแข่งขันในแนวตั้ง ก็ทำให้อย่างบรรยากาศที่เห็นข้างหลังนะครับ ก็เห็นว่า พี่ๆที่เป็นทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันก็มีความสุขนะครับที่ได้มาเจอกันในวันนี้ ก็คิดว่าวันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จด้วยดี ก็คงจะต้องมีครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ต่อไป
สำหรับกิจกรรมภายในงานมีการแข่งขันกีฬาที่เป็นเกมหลักได้แก่การแข่งฟุตซอล แชร์บอล มวย พร้อมด้วยสีสันของขบวนพาเหรดนำโดยดรัมเมเยอร์เป็นผู้นำขบวนสู่สนามตามด้วยขบวนของชาวสวปอมสทั้ง 8 กลุ่มได้แก่ราชสีห์ คชสาร วายุภักษ์ พยัคฆา นาคราช ชาติอาชา ม้ามังกร และกุญชรศึก ที่สำคัญยังมีการประกวดกองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์ซึ่งงานนี้ชาวมส 1-8 พร้อมใจจัดเต็มเรียกเสียงเชียร์กันสนั่นลั่นสนามกันเลยทีเดียว โดยทางด้านดร.ณรงค์ศักดิ์บุญยมาลิก ประธานจัดงานกีฬาสวปอมส 2560 ผู้ดำเนินการจัดการทั้งหมดของกิจกรรม พูดถึงความรู้สึกในครั้งนี้ว่าเป็นกิจกรรมที่ประสบความสำเร็จอีกหนึ่งกิจกรรม และมีผู้สนใจเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก
วันนี้ถือว่าเราได้บรรลุเป้าหมายสำคัญคือมีคนมาร่วมเนี่ย 400-500 คน ถือว่าเป็นเรื่อง สำคัญที่จะทำให้พวกเราเนี่ยได้รู้จักกันได้เชื่อมความสัมพันธ์กันทั้งระหว่างรุ่น แล้วก็ระหว่างกลุ่มทั้ง 8 กลุ่มในพี่น้องหลักสูตร สวปอมสครับ
นอกจากนี้ทางด้านประธานกลุ่มนักศึกษามส.รุ่นที่ 7 อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เผยว่าการที่แต่ละกลุ่มจะมาเจอกันพร้อมหน้าพร้อมตากันนั้นเป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะฉะนั้นวันนี้นอกจากทุกคนจะได้กระชับความสัมพันธ์แล้วยังได้สุขภาพที่ดีกลับไปอีกด้วย
โอกาสที่จะพบปะพร้อมๆหน้ากันเนี่ยก็มีไม่บ่อยมากนัก นอกจากว่าแยกไปจัดกันแต่ละรุ่นในกิจกรรมนะครับครั้งนี้ก็เป็นโอกาสที่ ใช้กีฬาเป็นสื่อ ในการที่จะให้ทุกรุ่นเนี่ยได้มีโอกาสมาพบปะกัน แล้วก็ได้มา แลกเปลี่ยนความเห็นกันด้วย แล้วก็สังสรรค์กันด้วย แล้วก็ขณะเดียวกันก็ได้มีโอกาสที่จะมาออกกำลังด้วยนะครับ
อย่างไรก็ตามหลังการแข่งขันกีฬาทั้งหมดเสร็จสิ้นลงก็เป็นขั้นตอนการมอบรางวัลให้กับผู้ชนะต่อด้วยงานเลี้ยงสังสรรค์ของชาวสวปอมสทั้ง 8 รุ่นซึ่งการจัดกิจกรรมรวมรุ่นปี 2560 นี้ถือเป็นครั้งแรกและเป็นต้นแบบของความสามัคคีโดยใช้กีฬาเป็นตัวเชื่อมความสัมพันธ์เรียกได้ว่าชาวมส.ได้รับทุกสีสันครบทุกรสชาติกันเลยทีเดียว